คนที่เขาไม่เคยเจริญพระกรรมฐา,านสจชอบสวดมนต์เป็นปกติมีศีนาห้าบริสุทธิ์จะถามว่าคนประเภทนี้เป็นพระโสดาบันได้ไหมก็ต้องตอบว่าได้คนที่คนนั่งสวดมนต์เป็นปกติเขาสวดด้วยความเคารพพระพุทธเจา้าเคารพพระธรรมเคารพในพระอริยสงฆ์เขาบทสวดมนต์ทุกบท มีค่าเท่ากันคือสนเสริญความดีของพระพุทธเจา้าสนเสริญความดีของพระธรรมสนเสริญความดีของพระอริยสงฆ์แล้วเขามีศีลบริสุทธิ์แต่ตอนนี้ท่นระวังนิดหนึ่งถ้าเรามีจิตเบาเพียงเท่านี้อาจจะยังไม่เรียกพระโสดาบันอาจจะเรียกว่ากัลยาณชนนี่แต่บุคคลผู้นั้นเขามีกําลังใจเพิ่มไปอีกนิดหนึ่ง ว่าที่เรายอมเคารพในพระพุทธเจา้ายอมเคารพในพระธรรมยอมเคารพในพระสงฆ์มีศินห้าบริสุทธิ์อย่างนี้เรามีความประสงค์อย่างเดียวคือพระนิพพานถ้ารมใจเขาอย่างถึงพระนิพพานอย่างนี้เป็นพระโสดาบันแน่นี่ารมณ์ของพระโสดาบันมีเท่านี้พระเศิษฐาธรม,มีก็เหมือนกัน แล้วก็จะลือมอีกนิดหนึ่งแต่บอกาเป็นพระโสดาบันทำไมยังรักเขาอยู่ละ่ะยังอยากแต่งงานยังอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลงนี่ก็ต้องยับลงไปนิดว่าดูองค์ของพระโสดาบันทิกว่ามีอะไรบ้างในเฉพาะอย่างยิ่งที่พระพุทธเจ้ากล่าวอาทิศีนสิกขาคือมีศีลยิ่งเท่านั้นเอง พระโสดาบัสิกิทาขามมีความสําคัญอยู่ที่ศีลเขาอยากรวยเขาก็ไม่โกงใครเขารักเขาก็อยู่ในขอบเขตของศีลเขารวยเขาไม่ข่าใครเขาหลงรักสงศงลอยางงามเขาก็ไม่ลืมความตายนี่จำไว้ว่านี่เป็นองค์ของพระโสดาบันในการปฏิบัติเท่าถึงความเป็นพระโสดาบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งอารมณ์เบื้องตนองค์สมเด็จพระทศพงกล่าวว่าเต็มไปด้วยอิศีนละสิขา